สวัสดีครับ สวัสดีชาวรถบรรทุก สวัสดีสายตู้ สวัสดี FC สวัสดีคนที่เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะพาไปลานตู้นะครับ เป็นลานตู้เปิดใหม่นะครับ จริงๆอ่ะผมได้ใบ booking นะครับเขาบอกว่ารับตู้ลานดีเดโปซึ่งถ้าบอกว่าลานดีเดโปทุกคนก็จะเข้าใจว่าอ๋อมันอยู่ตรงบางนากม13กม12 13อยู่ถนนเส้นบางนาตราดขาออกนะครับ อยู่ตรงข้ามซอยวัดหลวงพ่อโตอะไรประมาณเนี้ยดีเดโปมันก็มีอยู่ลานเดียวเลยถ้าแบบว่าได้ใบ booking ก็จะเข้าใจว่าอย่างนั้นแต่ ผมโทรไปเช็ค booking เขาบอกว่าเฮ้ยดีเดโปลาน2พี่ต้องไปรับดีเดโปลาน2เฮ้ยมันมีลานดีเดโปลาน2ด้วยเหรอ ก็เดี๋ยววันนี้พาไปรับชมกัน ว่าเส้นทางไปลานมันอยู่ตรงไหนแล้วก็ step วันนี้เราไปรับตู้เนาะ step ในการรับตู้ของลานดีเดโปเนี่ยเขาบอกว่าระบบเนี่ยไม่รับเงินสดนะก็คือโอนอย่างเดียวดูระบบเขาพัฒนาก้าวไกลแล้วลานที่เปิดใหม่ในปี 2022 อย่างเงี้ย อ่ะมันจะแบบอัปเดตทันสมัยขนาดไหนในปี 2565 แบบเนี้ยดูดิว่ามันจะแบบอัปเดตแล้วก็ การพัฒนาของเขานะมันก้าวกระโดดไปถึงขนาดไหนกับลานดีเดโปไปรับชมกันเลย
ตอบแชทบ่อยแน่หนาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์หรือปะ
เราวิ่งมา จากลาดกระบังถนนกิ่งแก้วนะครับข้างหน้าเราก็จะเป็น ซ้ายมือเนี่ยเขาจะเบี่ยงออกถนนบางนาเพื่อจะไปชลบุรีเนาะ เราจะข้ามนะครับเราจะข้ามไปฝั่งคลองขุดนะ มันจะมีป้ายบอกว่าบางพลีนะครับ บางนาก็ถ้าจะวนเข้าบางนาก็ต้องขึ้นสะพานไปแล้วก็ไปกลับรถเหมือนกันนะถ้าออกซ้ายตรงเนี้ย ก็จะไปชลบุรีนะครับข้างหน้าของเราเนี่ยเรากำลังจะขึ้นสะพานนะครับมันก็ข้างล่างมันจะเป็นถนนบางนาตราดครับ ข้ามถนนบางนาตราดไปเลยเส้นนี้จริงๆเขาก็เรียกถนนกิ่งแก้วนั่นแหละนะครับมุ่งหน้าไปทางคลองขุดเนาะลานดีเดโป้2เขาบอกว่าอยู่ทางนี้นะเดี๋ยวยังไงผมจะถ่ายให้ดูให้จบกันแล้วกันนะผมว่าดูจบแล้วเนี่ยสามารถแบบมารับตู้ได้เลยนะผมว่านะผมทำไปหลายๆลานแล้วเนาะอันนี้ก็จะเป็นลานดีเดโป้ใหม่ นะครับนี่ เป็นเส้นไปชลบุรีนะครับเป็นเส้นมาจาก ชลบุรีนี่ไปบางนาประมาณนี้นะครับ ถ้าใครมาจากชลบุรีก็หมายความว่าอาจจะเลี้ยวซ้ายมาได้เลยนะครับตรงโลตัสเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นโลตัส เรามาดูพร้อมกันนะ ก็วิ่งมาสักพักหนึ่งนะ ยังไม่เจอนะครับเขาบอกว่าจะอยู่ซ้ายมือยังไงก็จะมองเห็นเลยถึงก่อน ที่กลับรถเขาว่าอย่างนั้นนะ เราเหมือนเห็นเขามีปัญหากันนะ อ้าวไปละ ไปแล้ว เหมือนรถเก๋งออกมาจากซอย และมอเตอร์ไซค์ วิ่งตรงมาแล้วเห็นกดแตรใส่กันแล้วก็ เมื่อกี้เห็นก็จอดรอ แล้วก็เห็นรถ คันนี้ลงไปเคลียร์แล้วก็ มอเตอร์ไซค์ไปแล้ว โอ้นะครับ วิ่งมาแล้วก็เจอแถวเลยนะครับ <laughs> ไม่น่าจะโอเคนะถ้าย้ายมาอยู่ที่นี่นะครับรถติดมากนะครับ แล้วมาต่อแถวกันอย่างนี้ตายแล้ว ตายแล้วข้างหลังก็เดือดร้อนนะเนี่ย นะ รถเยอะนะ ดีเดโป้นะ ของเราก็ถ้าลักษณะนี้ก็น่าจะติดเที่ยงนะครับ ตอนเลี้ยวก็เห็นคันหน้าเขาต้องตีวงเลน2เลน3อีกนะ ทางเลี้ยวก็ไม่ค่อยพร้อมนะครับ ข้างหน้าเราก็จะเห็นป้ายนะครับ อำเภอบางบ่อ สำโรงนะอีก2 กิโลก็คือตรงนี้เลยลานดีเดโป้ลานใหม่นะครับ นี่ก็จะเป็นการเข้าคิวกันเนาะ รถบรรทุกเขาจะรู้กันแหละมาเห็นหางแถวก็ต้องเข้าคิวนะครับแล้วก็เห็นขยับเข้าไปเรื่อยๆข้างใน เราไม่เคยมานะเรามาดู แล้วกันนะครับว่าเขาทำงานกันยังไงบ้างนะครับ รีวิวไปเลยนะครับลานดีเดโป้ลานใหม่นะครับอยู่ที่ถนนกิ่งแก้วคลองขุดเนาะเส้นนี้ ต่อแถวเข้าไป ซื้อตั๋วข้างในนะ สภาพนะ เราก็เดินไปซื้อตั๋วนะครับ แกนอะไรนะโอนจ่ายอย่างเดียวไม่รับเงินสด ซื้อตั๋วนะครับแล้วก็เดินกลับ มาดูสภาพ รอคิวยกกันนะ ตีขึ้นมาประมาณ3แถวแล้วก็มาเบียดกันอยู่ตรงนี้ยกได้ภาพนะ โอ้ย ก็จะประมาณนี้นะครับยังไม่พร้อมเท่าไหร่นะครับดีเดโปช่วงนี้กำลัง เอาง่ายๆว่าเปิดใหม่นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ว่า ย้ายไปรับลานอื่นได้ช่วงนี้ก็ย้ายไปก่อนแล้วกันนะครับ ของผมเนี่ยเขาบอกว่าเอาตู้กองเนี่ย แต่เครนมันมีตัวเดียวอ่ะต้องรอเครนมายกนะครับ ก็ต้องรอน่าจะต้องรอคันข้างหน้าหมดทุกคันก่อนนะครับ ตอนนี้เขาย้ายเครนมานะครับเห็นว่าน่าจะยกแถวๆนี้ก่อน ข้างหน้าไม่มีตู้แล้วย้ายมาตรงไหน ย้ายมาตรงนี้ ถ้าย้ายมาตรงนี้เราน่าจะได้ยกเร็วๆนี่แหละ มั่วกันเลยนะครับรถมันไม่ได้มาตามแถวนะเพราะว่าหางแถวมันยาวเขาก็เลยเกียนรถ ให้เข้ามาอัดกันข้างในไปเขาบอกว่าเดี๋ยวรถบริษัทไวไทยยกเสร็จแล้วผมถอยเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ก็เพื่อนไม่รู้เขารออันไหนรอข้างหน้าหรือรอข้างหลังแล้วก็งงไปหมดแล้วถ้าผมจอดรอตรงนี้ตอนแรกเครนอยู่โน่นนะครับเครนย้ายมาแล้วเครนก็ย้ายไปข้างหลังนะแล้วก็ยกข้างหลัง <laughs> ก็เดี๋ยวถอยไปตามที่ซีไวบอกนะครับ แต่ว่าแกจำรถได้นะแกบอกว่าผมยื่นไปงานแกไง แกบอกว่าให้จอดอยู่เฉยๆเลยตอนแรกนะครับแล้วตอนนี้แกบอกว่าเดี๋ยวตู้ยาวยกเสร็จมันมีตู้สั้นอยู่ตรงนั้นใบหนึ่งเดี๋ยวแกจะยกให้ ยังไม่ต้องย้ายเครนตอนแรกแกนัดกันว่ากองนี้นะ เอาเรียบร้อยนะครับ ก็ไปตรวจสภาพตู้แล้วก็ที่นี่ถ้าตามสูตรร้านเก่าก็น่าจะต้องล้าง ตรวจสภาพเขาก็อยู่ตรงนี้ ถ้าใครได้เปลี่ยนตู้นี้ <laughs> งานหยาบเลยนะ ขออย่าได้เปลี่ยนแล้วนะครับ จะเป็นจุดตรวจสเวตู้นะครับต่อแถวกันอยู่ แต่ถ้าคันไหนจะต้องล้างนะเห็นเขาบอกว่าเดินหน้าไปล้างตรงนี้ก่อนนะครับช่วงนี้ช่วงเปิดร้านใหม่สเวตู้ก็ ข้างหน้าโน้นแต่มีหน้าคันนี้อีก2คันเขากำลังตรวจสภาพอยู่ แล้วก็พอเสร็จแล้วก็นี่ มารับซีลรับใบอาที่เดิม ผู้หญิงขับนะวัยไทย ผู้หญิงขับเงี้ย <laughs> มีซ่อมเก็บแสงเข้านิดหน่อยนะครับ ด้านบน น้อยลงแล้วนะเริ่มยกตู้ทยอยขยับตามเข้ามาแล้ว ของเราก็เดี๋ยวไปรับซีลรอแต่ลายเซ็นพอได้ลายเซ็นเขียนเบอร์ตู้เขาเขียนเสร็จตรงไหนวะ แล้วก็มาต่อแถวรับซีล ได้ซีลแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นพี่เขาที่ถอยมาล้างนะบางคันก็ขึ้นผิดเอเย่นนะครับก็ต้องเปลี่ยนใหม่ เคนก็ย้ายขึ้นมาแล้ว มันจะไม่ค่อยตามคิวเท่าไหร่นะครับถ้าในช่วงใหม่เนี่ยก็คือเคนอยู่ ตรงไหนเขาย้ายไปตรงไหนใครจอดอยู่ตรงใกล้เคนสุดก็จะได้ตู้นะครับ ถ้าถูกตำแหน่งพอดีนะแต่ถ้าใครมาก่อนอยู่ข้างหน้าแต่ถ้าเคนย้ายไปข้างหลัง <laughs> ก็ยังไม่ได้ตู้นะเห็นหลายคันอยู่ ก็ยังไม่ได้ตู้ก็จะมั่วๆหน่อยในช่วงแรกนะ ก็ถ้าให้ดีนะครับมีโฟล์คลิฟต์อีกสักคันหนึ่งไว้ยกตู้สั้นเนาะ มันก็จะเร็วกว่านี้แล้วก็สำหรับการเริ่มต้นใหม่เนี่ยเทปูนอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะ อนาคตต่อไปก็น่าจะดีขึ้นนะหวังว่าให้มันเป็นอย่างนั้นนะครับสำหรับลานดีเดโปนะครับ ลานใหม่นะครับ กิ่งแก้วของขุดดูขาผมเลย ขาผมเป็นสีขาวแล้วอ้าวรถล็อก ก็ เจอกันคลิปหน้านะครับสุริยาพันทุกวันนี้พามาลานดีเดโป มาดู ทางออก ก็จะเป็นลักษณะวนให้วน ตรงเข้ามาแล้วก็วน ยื่น อะไรวะ รับใบงานซื้อตั๋วแล้วก็วน ซื้อตั๋วแล้วก็ตรวจสภาพแล้วก็วนล้างแล้วก็วนออกแบบนี้ คันนี้แกเลี้ยวมาก่อนผม เอ๊ะทำไมแกยังไม่ได้ตู้ เนี่ยคันนี้ WCR หวังว่าน่าจะดีขึ้นนะหนึ่งก็คือเส้นทางเขาเทปูนก็น่าจะโอเคแหละ สำหรับพื้นนะ ก็จะเป็นคล้ายๆดีๆปูลาน2เนาะลานใหม่ รถก็ยังเข้ามาเรื่อยๆเลย โอ้ยทาง ตัวนี้บนาโดนดอกเดี๋ยวสิจมแล้วคุณผู้ชม ไปไม่ได้ ไปพี่ก็ถอยให้ก่อน โอ้แน่นเลยนะครับข้างใน จริงๆต่อแถวกันไปอย่างเงี้ยดีนะไม่ต้องไปขึ้นไปหรอก เซเวทางบริษัทเขาให้ขึ้นไปก็จริงแต่พอขึ้นไปแล้วมันก็ ไปแทรกกันข้างหน้านะ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ สเกิร์ต หางผมว่าลงตมแน่